โดยเฉพาะนะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณภูมิธรรมเวชยชัย หรือพี่อ้วนของน้องๆนักข่าวเนี่ยนะครับ ท่านบอกว่าอย่าพยายาม ลากเรื่องนี้มาเป็นเรื่องการเมือง นะ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา ฟังให้ดีนะ เป็นเรื่องปกติธรรมดา ธรรมดาตรงไหน ธรรมดาตรงที่ว่า มันเป็นทักษิณชินวัตรไง แต่มันไม่ธรรมดาสำหรับประชาชนและนักโทษคนอื่นๆหรอกครับ และที่สำคัญนะ คุณภูมิธรรมเนี่ยโยนเรื่องนี้ไปให้พลเอกประยุทธ์ ว่าระเบียบ ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะมีตั้งแต่สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ นะ เรือนจำเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งแหละครับที่ต้องระบายผู้คนออกจากเรือนจำเพราะมันแออัด นะ เพื่อต้องการให้นักโทษได้ใช้ชีวิตอย่างปกติเรื่องดังกล่าวนี้ไม่เกี่ยวข้องใดกับทักษิณชินวัตรเลย เพราะนายทักษิณ ก็เข้ามาตามกระบวนการคำพิพากษาก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมเจ็บป่วยก็มีระเบียบรองรับ กรมราชทัณฑ์ก็มีหน้าที่ดูแลขอยืนยันว่าไม่มีใครเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงเรื่องนี้ ทั้งหมดเป็นเรื่องของแพทย์ผมเลยจะเอาตัวเลขเนี่ย มายืนยันให้นายภูมิธรรมหน้าหงายไปว่าสิ่งที่พูดพยายามช่วยทักษิณเนี่ยมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริง สถิติของนักโทษในคุกเนี่ยครับ ดูตั้งแต่ปีพ.ศ. 2562 เป็นต้นมามีอยู่ 375,763 คน ปีพ.ศ. 2563 ลดลงเหลือ 367,993 คน ปี 64 ลดลงเยอะหน่อย เหลือจำนวน 338,806 คน ปี 65 ลดพรวดลงเลยครับเหลือ 279,812 คนและตัวเลขณวันที่ 20 ธันวาคม 2566 เนี่ยเหลือ 270,779 คนคุณภูมิธรรม แออัดตรงไหน แออัดตรงไหนอยากรู้จริงๆมันลดลงตลอดเวลาหรือลดลงแล้วยังแออัดอยู่ แต่ผมสงสัยและในเรื่องนี้นะครับ ย้ำนะครับ ที่บอกว่าไม่เกี่ยวกับทักษิณเนี่ย คุณไป ออกระเบียบว่า คดีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตร่างกายทรัพย์สินคดีทางเพศฆ่าข่มขืนคดียาเสพติดคดีค้ามนุษย์คดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเนี่ยไม่ได้รับ คำถาม คดีทุจริตคุณว่าไม่ร้ายแรงเหรอ ในข้อแรกนะ ทำลายชาติ ปล้นประชาชนทีหนึ่งเนี่ยปล้นทั้งชาติ แต่เอาเถอะ ตาม 4-5 กลุ่มที่คุณกำหนดมาเนี่ยนะ ไม่ให้เข้าเกณฑ์เนี่ย นักโทษนะในวันที่ 20 ธันวาคมที่เหลืออยู่ 270,779 คน เป็นนักโทษ ยาเสพติดถึง 207,085 คน คิดเป็นร้อยละ 79 ร่วมกับคดีข่มขืนค้ามนุษย์คดีอุกฉกรรจ์ร้ายแรงโอ้โห มันรวมกันแล้วเนี่ยน่าจะเป็น 90% ของนักโทษทั้งหมดซึ่งไม่ได้รับสิทธิ์ที่จะลดอ้าวแล้วแบบนี้มันจะลดแออัด ลงได้ อย่างไร นี่คือคำถามทั่วๆไป ดังนั้น ผมจึงจะบอกเลยครับว่า ผู้คนเขารู้ทัน นะ ทนายคุณจะมาขู่ฟ้องคนเขาก็ไม่กลัวหรอกครับยังเดินหน้าแล้วก็ผม ก็ค่อนข้างจะเชื่อว่าหลักฐานข้อมูลต่างๆที่กำลังเดินหน้ากันอยู่เนี่ย เหนื่อยแน่ทักษิณ เหนื่อยไม่เหนื่อยเนี่ยนะ ผมจะทวนคำทำนายของอาจารย์วิสาระ ให้ ฟังกันอีกสักครั้ง
สำหรับปีต่อไปคือปีหน้าอายุย่าง 76 ตั้งแต่เดือนเกิดกรกฎาคม อาจารย์มองเห็นรหัสอะไรในตัวเลขของคุณทักษิณบ้างคะ
76ฟังนะ เลข11ใช่ไหมไปเป็นตกมิตรมิตรมีจะนิยมชมชอบเขามากแล้วมาเจอเลข9อายุถึง76นี่นะเขาเรียกจะเจอตัวเลขสับปรับ สับปรับหลอกลวงจากผู้อื่นตัวเองหลอกลวงเขาคนอื่นเขาก็ต้องหลอกลวงตัวเองบ้างปีอายุ76เนี่ยเลวร้ายมากจะทำให้บันดาลโทสะมีนานี่สุขภาพกำเริบค่ะ
กำเริบร้ายแรงไหมคะ
เนี่ยเป็นเรื่องสุขภาพจริงๆไม่ใช่สุขภาพหลอกลวงนะ
สุขภาพจริงๆไม่ดี
เขาบอกว่าจะอยู่กับความสับสนเพราะมันตกเจ็บป่วยเขาบอกมองดูภายนอกเหมือนกับปกติภายในจะบอบช้ำโหดเหี้ยมมาก
ค่ะอาจารย์ โหดเหี้ยมมากเลย
ถึงบอกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นเรื่องของตัวเลข
กรรมตามสนองแล้วกรรมตามสนองแล้วนะคะ
ค่ะ
เขาบอกจะอยู่แห่งหนใดก็รับไปเต็มๆกันแล้วกันเขาบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะนี่แหละเขาเรียกเวรกรรมขายทายตัวเลขแบบนี้ก็ต้องอ่านแบบนี้เพราะว่าเลข2นี่มันตกช่องที่19ถูกทำลายตกมันสมองตกสุขภาพจะสับสนโกลาหลร้อนใจจะไม่ลงตัวเพราะถูกทรยศหักหลังแล้วตัวเองก็สุขภาพไม่ดีด้วยกระทบกระเทือนเพราะว่าสิ่งที่หวังนะที่หวังหมดเลยผู้ใหญ่นี่นะที่เคยร่วมมือนี่นะพร้อมที่จะแตกหักไม่ร่วมมือแล้ว
แล้วอย่างนี้ต้องเตรียมตัวหรือต้องระวังอะไรเป็นพิเศษคะ
มันระวังไม่ได้แล้วค่ะ มันไม่มีทางจะระวังแล้ว
เรื่องของตัวเลข
เขาให้โอกาสแล้ว ตัวเองแหกคอกเอง ระวังไว้ได้ไม่มีอะไรที่จะระวังเพราะไม่มีใครเขาเอาด้วย